ตะตวง
อันนี้จะมีคนมากินกับเราไหมฝั่งลุงเขาแพ็คของ
มีปูไหม
นี่ไงปู เดี๋ยวกูสิกลับมาขายปูดองอีกแล้ว ซื้อบอจากมือเจ้าจ๋า ลืมใส่ผงชูรส
ผงนัว
บ่ต้องใส่หลายดอก
บ่ต้องใส่หลาย
ซ้ำนั่นพอ
ซ้ำนี่ก็แซ่บแล้ว
อีหลีเด้
มีคนมาทันบ่จ้า
ตีปู มีคนไม่ทันเยอะเลยอะ
ใครไม่ทันบีพลัสบ้างจ๊ะ
มึงมึงมึง มึงมึงไปเอาตะกร้าแล้วมึงไปปักไป
มึงมึงตำส้มตำก่อนเถอะตำส้มตำก่อน
ไป เออเออคนคนที่รอก็รอไปก่อนเด้อ
รอรอรออย่าเพิ่งออกไปเดี๋ยวจัดให้อีก
รอไปเลย แมนรอก่อน
ดูนางบีตำส้มตำก่อนไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันรอสักครู่รอสักครู่เบิ้งคอยตำบักหุ่งก่อน
นะคะ ใครไม่ทันไม่ทันสองสามอันตี้คิดว่าน่าจะประมาณยี่สิบคนได้ไหม
เอาเอาเอา ไม่ถึงหรอก กูเห็นคนเดียวแล้วคอมเมนต์มา
เดี๋ยวอันตี้จะเปิดให้ยี่สิบชุดนะ รอบรอบต่อไปรอบหน้า
ดูซิปูดอง อันนี้คือปูดองปูดองนังบีเด้มือเจ้าขานี่เห็นบ่
นี่ ไม่ทัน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  ประมาณยี่สิบ
ถ้าเบิ่งคนบอกว่ากินเขาแล้วไม่อยากกินอีกเด้อ
ไม่ทันอีกแล้ว น่ากิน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  อยากได้ปูดอง
อยากได้ปูดองเดี๋ยวเปิดขายให้
บีพลัสช่วยดีท็อก ไหมคะ แมนค่ะ
ถูกต้องค่ะเป็นไฟเบอร์พร้อม
ไฟเบอร์ รับรอง
มึงอย่าเว้ามึงอย่าเว้ามึงอย่าเว้า
ติดใจ
โซไปบึ้ง
กระดิ่งเนี้เกิดรับรองชื่อ
ไม่ส่งแล้ววันเด้อไม่อ่านแล้วไอ้จอ
ก็ไม่อ่านยวงก็ก็ไปแต่ไม่บอกบุญ
ก็อ่านด้วยก็เดี๋ยวเบิ้ลเบาหน้าช้ำ
หันโซลาตะโบถึงเทือด เทือดตะโบละเจ้าขี้ดวกออกเบิดแล้ว ฮ่านี่ เดี๋ยวใครไม่ทันเนาะไม่ทันปูดองโอ้ไม่ใช่ไม่ทันบีพลัสเดี๋ยวทา ทาเด้อเดี๋ยวอันตี้จัดให้ กูไม่กินหรอก
ไหนกูไม่ได้บอกกูไม่ได้ทำให้มึงกินจักเม็ดเลยนี่
โทษตำให้ส้มแผกของกินน้ำเลย
ก็ต้องมาเว้าบ่มีผู้ใดอยากกินน้ำกูดอกกูกินคนเดียว
น้ำลายแตก คอยกินข้าวอีกแล้ว
กูไม่ได้เฮ็ดให้มึง
นี่กู จากน้อยกูไล่สดเสร็จกูไปนอนเด้
เป็นหยัง
มันรู้สึกยังไงบุ
นี่เอ้า อาการคนเฒ่าคนแก่มันมักจะเป็นแบบนี้แหละ
คันให้คันให้เงิน กูสิหายเลย
เมื่ออาการเดียวกันกับพ่อกับแม่มึงเลยสนะอาการเป็นยังซี่น่ะ อีเละ
อันตี้เจ็บแผลอยู่ไหมไม่จ้ะ
มันไม่มีแผล
นี่เพิ่นดีใจที่เนาะกูสิไปกรุงเทพนี่
เย้
อยู่ไหนมีคนเว้าคนด่าคนว่า คนเว้าน้ำ เพราะว่าอยู่บ้านบ่มีไผเว้าน้ำ
มึงจะไปกรุงเทพ
เออกับมึงดีใจ
มึงสิมึงสิไปกรุงเทพ
เออ
มึงจะไปมือใด
อาทิตย์น่ะ
อุ้ย อาการกูดีใจ กูหัวแต่หู้
อันที่ไปกรุงเทพให้ดีหยัง
ไปซื่อๆนี่แหละกับบ้านอยู่กรุงเทพเนาะกับเป็นคนกรุงเทพเนาะ
หานังกี้ อืม
เกี่ยวเขาแล้วกับไปหาเลาะหาแหละธรรมดา
กูหัวแต่หู้
มึงดีใจแห้ง
อืม
ดีใจแทบน้ำตาไหล
อูดองค่ะ อูดองนางบี
บ่ขายค่ะให้เบิ่งซื่อ
อืมให้เบิ่งซื่อๆยังบ่ขาย
ๆรักอานตี้ขอบคุณจ้า
ออกไปเลย
แม่ขอซิมเน
มา
มากินน้ำกัน ผู้ใดที่ทาบีพลัดจะเฝ้าไปไซเดอร์เดี๋ยวจัดให้ตำบักฮุงแล้วๆก่อนมะให้เบิ่งก่อน
มึงก็กลับกล้องเถิดกันสิลำบากป่านนี้นะ
บอก
เออ
สีมันคือเป็นอย่างนี้
โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะเออ นี่โอ้ยเนาะก็ไปจ้อจ้อโพดจ้อแน่จ้อจนเขาแนมบ่เห็น
พอและละ
อันที่น่าจะ
เกี่ยวอหย่างกับมึง มึงคือว่าบ่กิน
ไอสติ๊กมีนมเปรี้ยวบ่ฮันตี้อยากกิน
นมเปรี้ยวบ่มีบ่ มีนมนมหัว
นมง้อบ่กิน มันทรงคือม้วนทองอ่ะ
ที่บ่กินนมหัว
นานทรงม้วนทองที่ไหนได้อยากกินส้มตำกู
กูไม่เคยอยากกินหรอก
ข้ออ้าง เค็มแน่เด้อเค็มแน่เด้อมือนี่เค็มแน่เด้อ
กูไม่กิน เค็มนอใส่น้ำปลาร้าอะไร
อืมใส่หลายอีหลี
กินกับข้าวปุ้นข้าวปุ้นบ่มี
ข้ออ้างที่บอกว่ามวนท้องนะคะมุเจ้าขาเหตุผลนั่นก็คืออยากกินตำบักหุ่งก
ข้าวปุ้นบู่มีบ่
เอาคือว่าบ่กินถามหาข้าวปุ้นเฮ็ดหยัง
ถามหาซื่อๆนี่ล่ะบ่มีหยังถาม
ถามเฮ็ดหยัง
ถามซื่อๆนี่ล่ะ
อย่าถามกันบ่มีแนวเว้า นี
ดีด่าดิ
่
เออน่ากินแฮง กินนะกินนะ
อยู่ รสชาติแซ่บบ่
อืม
หลานโทรมา
ได้
เจ๊หมวย
อร่อยมาก
อะไรลูก
อร่อยมากทุกคน
จ้า บ่ได้แถมจ้ะ ที่ขายมันแห่นขายแต่ลิปอย่างเดียวจ้ะลูกเพราะว่าราคามันลดแล้ว
ไม่ได้ถาม
จ้าจ้า
อืม คิดตังอีกวะ
อ่า คือเด็กน้อย เฮ็ดเด็กน้อยเฮ็ดน่ารักเด้อานตี้เฮ็ดก็น่ารักคือกัน แบบ แบบ อยู่ซื่อๆแน่ อันคนที่ว่าอานตี้ว่าคนบ่กินอ่ะ บางสิ่งบางอย่างอ่ะ
ไม่ใช่กัน
ลืม เราต้องลืม อย่าปาก
อีก็กินกูบอกแล้วบ่มีไม่มีไม่มีไม่มีสัจจะในหมู่โจร
กลัวแค่ซิมซื่อๆดอกบีเอ้ย พอแล้วละ
บ่มีสัจจะในหมู่โจรกูบอกเลย
ฉันก็แค่ซิมเฉยๆแหละ